ในขณะเดียวกันนะคะก็หลายภาคส่วนทีเดียวค่ะในพื้นที่จังหวัดราชบุรีต่างก็ระดมความช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมอย่างต่อเนื่องล่าสุดนั้นกองทัพบกโดยกรมการทหารช่างได้มีการนำถุงยังชีพไปมอบให้กับผู้ประสบภัยในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ที่กรมการทหารช่างค่ายพานุรังสีกรมการทหารช่างร่วมกับส่วนราชการพ่อค้าประชาชนในพื้นที่จังหวัดราชบุรีช่วยกันบรรจุเครื่องอุปโภคบริโภคทั้งที่เป็นน้ำดื่มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปปลากระป๋องยาทากันยุงยารักษาโรคและของใช้ส่วนตัวที่จำเป็นซึ่งได้รับบริจาคจากหลายภาคส่วนของจังหวัดมาลงถุงยังชีพจำนวน หนึ่งพัน ถุงเพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาโดยจะปล่อยขบวนรถยนต์ของทหารในวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด ตุลาคมซึ่งก็ได้รับการต้อนรับและมีผู้ร่วมไม้ร่วมมืออย่างดีโดยเฉพาะสมาคมผู้สื่อข่าวจังหวัดราชบุรีนายมนชัยจิตติเลิศวุฒิได้มอบเงินเพื่อสมทบช่วยเหลือผู้ประสบภัยอีกจำนวนหนึ่งด้วยอย่างไรก็ตามจังหวัดราชบุรียังมีจุดรับบริจาคสิ่งของอยู่ตามอำเภอต่างๆประชาชนสามารถร่วมบริจาคสิ่งของได้โดยทางจังหวัดจะได้นำไปช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนต่อไป
หนึ่งสอง ครับ พูดนะครับ
ขอบคุณครับสโมสรไลออนหลักเมือง สโมสรโรบิน